สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแนะนำที่พักเชียงใหม่ 3 ที่พักที่สามารถพาน้องหมามาเที่ยวได้นะคะ ที่แรกนะคะชื่อฉ่าเก่อปอ เป็นที่พักอยู่อำเภอเชียงดาวค่ะ ที่นี่นะคะเป็นบ้านพักหนึ่งหลังให้บริการจำนวน 3 ห้องนอนค่ะ มีห้องน้ำอยู่ด้านล่าง 2 ห้องนะคะ และที่นี่ยังมีบริการเต็นท์ให้พักอีก 5 หลังค่ะ ใครที่มาพักที่นี่นะคะ จะเห็นดอยหลวงเชียงดาวอยู่ตรงหน้า มีลำธารน้ำใสไหลเย็น ใกล้ๆมีบ่อน้ำที่สามารถแช่ตัวได้ ที่นี่น้องหมาพักได้อย่างสบายเลยค่ะ เขามีที่ให้วิ่งเล่นอย่างแน่นอนฉ่ำปอดไปเลยค่ะ แต่แนะนำว่าให้จูงน้องเดินนะคะ เพราะที่นี่มีเจ้าถิ่นเหมือนกันนะคะ เจ้าถิ่นก็ใจดีค่ะ แต่แนะนำว่าให้ใช้สายจูงดีกว่าค่ะ ที่พักที่นี่นะคะ คุณจะสัมผัสได้ถึงธรรมชาติแบบสุดๆค่ะ อากาศดีมาก ตกกลางคืนดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ ใกล้ๆตรงนี้จะมีบ่อน้ำร้อนด้วยนะคะ เราไปเดินดูกันชมบรรยากาศแถวหมู่บ้านกันค่ะ เราพาน้องไปเดินเล่นด้วยค่ะ แต่หมาจรค่อนข้างเยอะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำร้อนนะคะ ทางซ้ายมือจะมีสัก2และ3บ่อค่ะ เดินกลับที่พักกันค่ะ แถวที่พักมีลำธารด้วยนะคะ เจ้าน้องวัวมากินน้ำด้วย ใกล้มืดแล้วนะคะ อากาศดีมาก อาหารเย็นวันนี้เป็นหมูกับเนื้อกระทะ แล้วก็เราสั่งไข่เจียวของบ้านพักมาด้วยนะคะ ไข่เจียวอร่อยมาก ก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า เราไปดูวิวรอบๆกันค่ะ ตกกลางคืนดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ ยิ่งดึกเรายิ่งเห็นดาวชัดขึ้น ที่นี่คุณสามารถเห็นทั้งดาวลูกไก่ หรือแม้กระทั่งสามารถดูทางช้างเผือกได้จากที่นี่เลยนะคะ มาชมบรรยากาศช่วงเช้ากันค่ะ หมอกจัดมากเลยนะคะ เช้าของที่นี่นะคะ มีข้าวต้มแล้วก็มีกาแฟให้ทานค่ะ มาถึงสรุปราคาที่พักของบ้านนะคะ บ้านพักเราจองมาในราคา 5,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ รวมราคาน้องหมาแล้วนะคะ หากใครอยากมาพักผ่อนแบบนี้นะคะ สามารถจองที่พักได้ที่ฉาเก่อปอ ที่เพจ Facebook ตามชื่อเลยนะคะ บรรยากาศดี ฟินฟิน มองดูดาว มาพักกันที่นี่นะคะ ไปกันต่อค่ะ ที่พักที่ 2 ที่น้องหมาพักได้นะคะ ที่นี่อยู่ที่แม่แตงค่ะ ชื่อบ้านธารกล่อมค่ะ เป็นที่พักติดริมน้ำนะคะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ ก็จะมีลำธารไหลเย็นตลอดทั้งปีเลยค่ะ ที่นี่เราจองกันทั้งหมด 3 หลังนะคะ มีกระโจมคีรีธารา 2 คน 1,800 บาท บ้านอิงธารที่นอนกัน 4 คนค่ะ ที่มี 2 ชั้นเมื่อกี้นะคะ 3,500 บาท แล้วก็อันนี้ค่ะ บ้านชมธาร 8 คน 5,500 บาท รวมแล้ว 3 หลัง 1,900 บาท รวมราคาน้องหมาแล้วนะคะ แล้วที่นี่ขอบอกเลยนะคะว่ายิ่งตอนกลางคืนค่ะ หลับสบายมากเพราะเราจะได้ยินเสียงลำธารไหลคลอให้เราฟังทั้งคืนเลยค่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วก็ต้องเล่นน้ำค่ะ วันนี้พาน้องมาเล่นน้ำด้วยนะคะ แล้วใครที่มาพักที่นี่นะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารค่ะ ที่นี่มีบริการอาหารเช่นเดียวกันนะคะ อ๋อใครมาพักที่นี่อย่าลืมยากันยุงด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ในป่ายุงค่อนข้างเยอะค่ะ แต่บรรยากาศดีจริงๆนะ ตื่นเช้ามาที่นี่ก็มีบริการอาหารเช้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราทานอาหารเสร็จไปชมบรรยากาศรอบๆของที่พักกันค่ะ หากใครสนใจอยากมาพักที่พักแบบธรรมชาติติดลำธารแบบนี้นะคะ สามารถจองที่พักได้ที่เพจ Facebook บ้านธารกล่อม The River Whisper ค่ะ ที่พักที่สุดท้ายที่เราจะแนะนำสำหรับน้องหมาพักได้นะคะ ที่นี่แสงเหนือแคมปิ้งค่ะ เป็นที่พักสไตล์เต็นท์และบ้านดินนะคะ อยู่บนดอยม่อนแจ่ม ราคาไม่แรงเลยค่ะ รับน้องหมาด้วยนะคะ เราจองมาแบบวันธรรมดานะคะ ราคาห้องละ 1,000 บาทเป็นแบบเต็นท์เขียวนะ ส่วนบ้านดินจะราคา 1,300 บาทค่ะสำหรับราคาน้องหมาที่เข้าพักนะคะ ตัวเล็กจะราคา 150 บาท ส่วนตัวใหญ่จะคิดเป็นราคา 300 บาทค่ะ จุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ คือมีสวนดอกไม้อยู่หน้าที่พักค่ะ และยังมีวิวภูเขาอยู่ด้านหน้า ให้ความโรแมนติกแบบสุดๆเลยค่ะ ไปดูที่พักของเรากันค่ะ ที่พักเราเป็นแบบเต็นท์นะคะ 2B มีพัดลม มีเตียงนอน ห้องแบบโล่งๆ นอนสบายไม่อึดอัดค่ะ และยังมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีห้องน้ำที่สามารถเดินเข้าไปแบบไม่น่ากลัวด้วยนะคะ สำหรับกลางคืนนะคะ ที่นี่เงียบสงบดีค่ะ และยังสามารถสั่งหมูกระทะมาทานได้ด้วยนะคะ วันนี้ครบแล้วนะคะ 3 ที่พักที่แนะนำในจังหวัดเชียงใหม่ หากใครถูกใจฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจถูกใจให้ด้วยนะคะ